มาครับมาเนี่ยวัดหัวยอ่อแซ่บๆครับอื้มมี่ได้พชรวงแดงครับผมเพชรวงแดงเข้าอ,อ่าทักกันจองครับผมมาเอามากินกันครับผมแซ่บครับผม

mặt để quân tôi muốn tâm tâm hồn chết téo téo Nghe phải, téo đi tâm téo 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 thương téo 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 คนก่ันกว่างผมกินสักตัวผมความกินอ่ะที่งานสับงใช้บ๊องเวนหัวว่าหัวน่หัวนจออกจกขามากแต่ว่าพัจจับกักบุงนะแล้วคณมาผมนกาเหมืกับคขัดแแ

Стоп. Mm -hmm. 嗯。Mm hmm. นะครับวัคซีนหีเรองับแักันะครับคือเรนาสารนีสสรับ